เฮ้ยเบ๊นกูรู้ว่ารถช้าอย่างนี้นะกูไม่นั่งนะกูไปนั่งรถแมนสายแปดดีกว่า
โอ้โหอาม่าสายแปดนะรถไฟเหาะแล้วนะ พี่รถโคตรอืดเลยอ่ะ
นี่เลยครับ ต้องเปลี่ยนถ่ายมันเครื่องครับผม
ไม่ได้เปลี่ยนมาแปดปีแล้วพี่
ครับผมต้องเปลี่ยนเลยครับ
จะเอ๋ ไม่ต้องตกใจขนาดนั้น เพราะพี่เป็นผู้โชคดี เก้าท่านแรกได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีค่ะ
ฟรี
ด้านในยังมีของให้อีก เสื้อยืดให้หนึ่งตัว
โอ้
นี่
นี่เสื้อครับ
ใส่อาม่าเลยไม่พอมีรหัสชิงรางวัลด้วย
มีอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยบัตรโทรศัพท์เหรอ
ไม่ใช่
บริการนี่ได้อะไรอ่ะพี่
ชิงรางวัลลุ้น sport bike ของรางวัลเยอะมาก
โอ้
สุดยอด
คิดซึ่งกับอาม่าใครสวยกว่ากัน
อาม่าสวยกว่าครับอาม่าดูได้เสื้อ X-Men ด้วยดูโอ้
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้พี่ แรงเหมือนรถใหม่เลยครับ
อะไร
ทำอะไรเนี่ย
กูจะเป็นเอ็กแมนแน่
X-Men อะไรเรียกไปไปช่วยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหน่อย
เออ เอาไปเถอะอาม่าก็อยู่นี่คอยอ่ะ นะ
พี่เบ๊นครับ ถ่ายมันเครื่องเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว
ครับผม
ยังไม่ทันขอเบอร์เลยโอ้พี่ตัวอะไรเนี่ย
เป็นได้ กูว่าในรถเนี่ยนะมันต้องมีพลังงานอยู่ในรถสักอย่าง
ครับ อะไรอ่ะแม่
มึงหันมาดูสิ
เฮ้ย โอ้โหมาทั้งทีมเลย
ไปขับรถมึงไปขับรถ
โอ้โห